สวัสดีครับนักเรียน เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนก็คือการนำระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งโจทย์เขาบอกว่าจำนวนที่มีสองหลักจำนวนหนึ่งมีเลขโดดในหลักหน่วยมากกว่าเลขโดดในหลักสิบอยู่สองถ้าสลับเลขโดดในหลักหน่วยและหลักสิบทำให้สี่เท่าของจำนวนใหม่น้อยกว่าหกเท่าของจำนวนเดิมที่มีเลขโดดสลับหลักกันอยู่หกสิบสี่และแล้วจำนวนนี้จะมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เราแบ่งข้อความเป็นช่วงก่อน ก็คือช่วงแรกให้นักเรียนดูจำนวนที่มีสองหลักจำนวนหนึ่งอ่าคำว่าจำนวนที่มีสองหลักจำนวนหนึ่งคือยังไง เราก็จะนึกถึงละจำนวนจำนวนหนึ่งมีเลขอยู่สองหลักก็คือเลขอยู่สองตัว ทีนี้ครูก็จะวาดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไว้สองเลข โจทย์เขาบอกต่อบอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยมากกว่าเลขโดดในหลักสิบอยู่สองเลขโดดในหลักหน่วยมากกว่าเลขโดดในหลักสิบอยู่สองตรงไหนคือหลักหน่วย หลักหน่วยคือตัวเลขด้านหลังเนาะ หลักหน่วยเราจะเรียกว่าหลักหน่วย ตัวเลขด้านหน้าเราจะเรียกมันว่าหลักสิบ หลักหน่วยมากกว่าเลขโดดในหลักสิบอยู่สองถ้าสลับเลขโดดในหลักหน่วย สลับเลขโดดในหลักหน่วยอีกหนึ่งข้อความ ถ้าสลับเลขโดดในหลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ย จะทำให้สี่เท่าของจำนวนใหม่น้อยกว่าหกเท่าของจำนวนเดิมที่สลับกันอยู่เนี่ยหกสิบสี่วิธีการนำไปประยุกต์ก็คือเราจะเริ่มต้นเลยวิธีทำเราไม่รู้ว่าเลขทั้งในหลักหน่วยและหลักสิบเนี่ยมันคือเลขอะไร เราก็จะให้มันเป็นตัวแปรไว้ก่อน ก็คือเราจะเขียนว่าให้ x แทนเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบ ต่อมาครูก็จะให้ y แทนเลขโดด ที่อยู่ ในหลักหน่วย จากข้อความแรกก่อน เราดูว่าจากโจทย์ เขาบอกว่าจำนวนที่มีสองหลักจำนวนหนึ่งอันนี้ไม่ต้องเขียนเนาะเรามาสนใจตรงไฮไลท์สีเขียว เลขโดดในหลักหน่วยมากกว่าเลขโดดในหลักสิบอยู่สอง เลขโดด ในหลักหน่วย มากกว่า เลขโดด ในหลักสิบ อยู่สอง เราจะเขียนเป็นสมการได้ยังไง เขียนเป็นสมการวิธีการเขียนเป็นสมการก็คือ เราดูเรากำหนดแล้วนี่ให้ x แทนในหลักสิบอ่ะแสดงว่า สี่เหลี่ยม ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนเนี่ย เราก็จะแทนด้วยตัวแปร x ถูกต้องไหม และหลักหน่วยเราก็จะแทนด้วยตัวแปร y อ่าหลักสิบกับหลักหน่วย อันนี้คือข้อความแรก หลักหน่วยมากกว่าหลักสิบอยู่สอง แสดงว่า x หรือ y มากกว่ากัน โจทย์บอกว่าหลักหน่วยมากกว่าแสดงว่า y ต้องมากกว่า ก็คือ y และถ้าเราเอาไปลบ x จะมากกว่าอยู่สองก็คือเท่ากับ สอง อ่า ทีนี้ มาดูสีชมพูต่อโจทย์บอกว่าถ้าสลับเลขโดดในหลักหน่วยกับหลักสิบ ถ้าสลับเลขโดดหลักหน่วยกับหลักสิบ ถ้าสลับเลขโดดหลักหน่วยกับหลักสิบจะเป็นอะไรแทนที่จะเป็น x y มันก็จะเปลี่ยนเป็น y กับ x อ่าค่า y ค่า x ทีนี้ เขาบอกว่ามันจึงทำให้ สี่เท่าของจำนวนใหม่ น้อยกว่าหกเท่าของจำนวนเดิม ที่มีเลขโดดสลับกันอยู่หกสิบสี่ ทำให้สี่เท่าของจำนวนใหม่น้อยกว่าหกเท่าของจำนวนเดิม เรามาดูจำนวนเดิมก่อน จำนวนเดิม x y x y เวลาเราทราบจำนวนเนี่ย มันจะมีค่าประจำหลัก y ค่าประจำหลักก็คือหนึ่ง x ค่าประจำหลักก็คือสิบ จำนวนเดิมคือสีดำนะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เรารู้ว่าจำนวนเดิม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ สิบ คูณ x บวกกับ y อันนี้คือค่าจำนวนเดิม เพราะอะไร ทำไม สิบ ต้องคูณ x เพราะ x มันอยู่ในหลักสิบ ค่าประจำหลักสิบก็จะต้องคูณด้วย สิบ ทีนี้มาดูสีชมพูเหมือนเดิมที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้ก็คือ สี่ เท่าของจำนวนใหม่ จำนวนใหม่กลายเป็นอะไร y x สลับ y กับ x เราก็จะได้เป็นว่าจำนวนใหม่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบ y บวก x ทำไมถึงเป็น สิบ y เพราะ y มันถูกย้ายตำแหน่งมาอยู่ในหลักสิบ ค่าประจำหลักของหลักสิบก็จะต้องคูณด้วยสิบ เพราะฉะนั้น y จึงต้องคูณด้วยสิบ ทีนี้แหละข้อความสีชมพูมันก็จะทำให้เราเขียนเป็นสมการได้แล้ว เขียนเป็นสมการได้ว่าอย่างไง เขาบอกว่า สี่ เท่าของจำนวนใหม่ สี่ เท่าก็คือ สี่ คูณกับจำนวนใหม่ จำนวนใหม่คือสีเขียวก็คือ สิบ y บวก x น้อยกว่า หก เท่าของจำนวนเดิม อ่า อันนี้ สี่ เท่าจำนวนใหม่น้อยกว่า หก เท่าของจำนวนเดิม แสดงว่าตัวนี้จะต้องเป็นตัวลบ น้อยกว่า หก เท่าของจำนวนเดิมก็แสดงว่าเป็น หก คูณกับ สิบ x บวก y ถ้าเอามาลบกัน จะมากกว่ากันอยู่ อ่า โทษที จะน้อยกว่ากันอยู่ หกสิบสี่ นี่ เราก็จะได้ เราก็จะได้เป็นสมการอีกหนึ่งสมการขึ้นมา เดี๋ยวทีนี้เราจัดรูปให้มันดีก่อน หก คูณแจกแจงเข้าไปกลายเป็น หกสิบ x บวก หก y สี่ เอาลบ ลบคูณเข้าไปด้วย กลายเป็นลบ สี่สิบ y ลบกับ สี่ x เท่ากับ หกสิบสี่ หกสิบ x ลบ สี่ x ก็เหลือ ห้าสิบหก x หก y ลบ สี่สิบ y เหลือติดลบ สามสิบสี่ y เท่ากับ หกสิบสี่ ทีนี้เลข เลขมันเยอะแล้วครูเห็นว่ามันเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยครูทอนให้มันเป็น ตัวเลขที่น้อยลง ก็คือเอาสองหารทั้งสมการ ก็จะเหลือเป็น ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ลบ สิบเจ็ด วาย เท่ากับ สามสิบสอง ได้เป็นอีกหนึ่งสมการ มันจะทำให้เราได้ระบบสมการขึ้นมาแล้ว ซึ่ง จะได้ ระบบสมการ เชิงเส้น สองตัวแปร ดังนี้ สมการแรก สมการแรกคืออะไร สมการแรกคือสีเขียว สีเขียวในที่นี้หมายความว่าไฮไลท์ สีเขียวจากโจทย์ด้านบน อ่า เห็นไหมไฮไลท์สีเขียวด้านบน ที่บอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยมากกว่าเลขโดดในหลักสิบอยู่สอง อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่อยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเขียวสะท้อนแสง ดูไม่ค่อยชัดเนาะ อ่าสีเขียวนี้แหละ นี่คือสมการที่หนึ่ง ก็เขียนไป y ลบ x เท่ากับสอง ให้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง อยู่ตรงไหน นี่ นี้สมการที่สอง เราไฮไลท์เป็นสีชมพู อ่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นสี สีม่วงให้ ใกล้เคียงจะได้มองเห็น นี่เป็นสมการที่สองก็คือ ยี่สิบแปด x ลบ สิบเจ็ด y เท่ากับ สามสิบสอง เป็น สมการที่สอง แล้ววิธีการแก้ระบบสมการมันก็จะมีอยู่สองวิธีถูกต้องไหม วิธีที่หนึ่งก็คือ แทนค่าการแทนค่า สอง วิธีกำจัดตัวแปร เราก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเหมาะสมว่าอะไรมันจะง่ายกว่ากัน อันนี้ครู ลองใช้การ กำจัดตัวแปร เลือกวิธีกำจัดตัวแปร กำจัดตัวแปร y ด้วยวิธีการกำจัดตัวแปร y ทำยังไง เราก็จะต้องทำสัมประสิทธิ์ของหน้าตัวแปร y ให้มันเท่ากัน สมการที่หนึ่ง สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y คือ หนึ่ง สมการที่สอง สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y คือ สิบเจ็ด ถ้าเรายังไม่สนใจเครื่องหมายนะ มันเป็นลบ แสดงว่าครูก็จะเอาสมการที่หนึ่งเนี่ย มาคูณด้วย สิบเจ็ด ทั้งสมการเลย สมการที่หนึ่งคูณด้วย สิบเจ็ด เข้าไป <coughs> ก็จะได้เป็นสมการใหม่ขึ้นมา สิบเจ็ด วาย ลบ สิบเจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบสี่ เห็นไหม เราจะเอา สิบเจ็ด คูณทั้งสมการเลย ครูกำหนดให้เป็นสมการใหม่ขึ้นมาสมการที่สาม กำจัดตัวแปรทีนี้ เราก็จะเห็นแล้วว่าสมการที่สอง สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y กับสมการที่สามอ่ะตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะสองตัวนี้ สัมประสิทธิ์มันเท่ากันแล้ว ลบสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดทำยังไงให้มันเท่ากับศูนย์ให้มันเป็นศูนย์ได้ จะเอามาบวกหรือลบกัน มันเป็นเครื่องหมายลบกับบวกเนาะเราก็ต้องเอามาบวกกันแล้วมันจะลบกันหมด มันจะบวกลบกันหมด ครูก็เขียนเลยสมการที่สองบวกสมการที่สามวิธีการบวกก็คือ ด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับบวกกัน ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับบวกกัน ซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวา เอาด้านซ้ายของสมการที่สองมาก่อน ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ลบ สิบเจ็ด วาย เรากำหนดให้มันเป็นบวกอ่ะบวก บวกกับด้านซ้ายของสมการที่สามคือ สิบเจ็ด วาย ลบ สิบเจ็ด เอ็กซ์ ทีนี้เครื่องหมายเท่ากับ ด้านขวาก็ต้องบวกกับด้านขวา ด้านขวาของสมการที่สองคือ สามสิบสอง บวกกับด้านขวาของสมการที่สามคือ สามสิบสี่ นี่แบบนี้ นี้การตรวจคำตอบเดี๋ยวครูเอาไว้ที่หลังแล้วกัน ยืมเนื้อที่ในการแสดงวิธีทำก่อน เปิดวงเล็บออกมา ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ลบ สิบเจ็ด วาย บวก สิบเจ็ด วาย ลบ สิบเจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ สามสิบสองบวกสามสิบสี่ก็เท่ากับหกสิบหกอ่ะ อะไรหมด ลบ สิบเจ็ด y กับบวก สิบเจ็ด y บวกลบกันหมด ยี่สิบแปด x ยี่สิบแปด x ลบ สิบเจ็ด x เหลือเท่าไหร่เหลือ สิบเอ็ด x เท่ากับหกสิบหก สิบเอ็ดกับ x คูณกันอยู่ย้ายสิบเอ็ดไปหารหารกันแล้วได้เท่ากับ หก นี่เราได้คำตอบของค่า x แล้ว ได้แล้วว่า x มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้มาดู y ต่อ วิธีการ หาค่า y ก็ทำยังไงต่อเราก็จะ แทนค่า x นี่แหละ ที่เราได้คำตอบเนี่ย x เท่ากับหกเลือกแทนลงในสมการใดสมการหนึ่ง ที่เราคิดว่าง่ายที่สุด ในที่นี้ครูคิดว่าสมการที่หนึ่งเนี่ยง่ายที่สุดครูก็จะเลือกแทน ค่า x เท่ากับหกเนี่ย ลงในสมการที่หนึ่ง นี่แบบนี้ ขีด แบ่งเนื้อที่ไว้ก่อน เดี๋ยวไม่พอ เวลาแทนค่าเราก็เอาสมการที่หนึ่งมาเลยสมการที่หนึ่งคืออะไร y ลบ x เท่ากับสอง ตรงไหนเป็น x ให้แทนด้วยหกก็กลายเป็น y ลบหกเท่ากับสอง หกมันลบอยู่ย้ายไปบวกก็กลายเป็นด้านซ้ายเหลือ y ด้านขวาเท่ากับ สองแล้วมีหกย้ายมาบวกก็กลายเป็น แปด นี่เราก็จะได้ค่า y ออกมาแล้ว ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สรุปนิดหนึ่ง โจทย์ถามว่า จำนวนนี้มีค่าเท่าไหร่ จำนวนนี้คือจำนวนไหน จำนวนนี้คือจำนวนเดิมตั้งต้น จำนวนเดิมตั้งต้นคือจำนวนสีดำหรือว่าสีเขียว จำนวนสี ดำนะจำนวนเดิมจำนวนตั้งต้นของเขา แสดงว่าหลักสิบมันคือ x เมื่อกี้เราได้ค่า x เท่ากับหก ถูกต้องไหม แล้วได้ค่า y เท่ากับ แปด แสดงว่าตรงนี้เป็นหกตรงนี้เป็นแปดจำนวนเดิมที่มัน เป็นไปได้ที่โจทย์ต้องการก็คือหกสิบแปด มาเราก็มาสรุปว่า จำนวนนี้มีค่าเท่ากับ จำนวนนี้ มีค่า เท่ากับ หกสิบแปด คำตอบก็จะได้เท่ากับ หกสิบแปด ทีนี้วิธีการตรวจคำตอบ ตรวจสอบคำตอบทำยังไง ตรวจสอบคำตอบ เขา ไฮไลท์สีเขียวที่โจทย์บอกมาบอกว่าอะไรนะ จาก เลขโดด ในหลักหน่วย จะมีค่ามากกว่า เลขโดด ในหลักสิบ อยู่เท่าไหร่ อยู่สองจริงไหม เมื่อกี้เราได้ เลขคำตอบของเราคือหกสิบแปด เราก็ลองสิ ลองเอาหลักหน่วยลบหลักสิบ แปดลบหกจะได้เท่ากับสองจริงไหม จริง ถูกต้องแล้ว อีกข้อความหนึ่งโจทย์บอกว่าไง และ จากผลต่าง ผลต่างของอะไร ของสี่เท่า ผลต่างของสี่เท่าของจำนวนใหม่ สี่เท่าจำนวนใหม่ กับหกเท่าจำนวนเดิม หกเท่าของจำนวนเดิม ที่มีเลขโดดสลับกันอยู่ ต่างกันอยู่เท่าไหร่ หกสิบสี่ เราดูซิว่าจริงไม่จริง จะได้ หกเท่าจำนวนเดิมก็คือ อ่า หกคูณกับ หกคูณกับหกสิบแปด กับสี่เท่าของจำนวนใหม่ จำนวนใหม่จะต้องเอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาสลับกัน จากหกสิบแปดกลายเป็นแปดสิบหก อ่ะคิดมา หกคูณหกสิบแปดก็มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปด สี่คูณแปดสิบหก ได้เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสี่ ลบกันแล้วเหลือเท่ากับ หกสิบสี่ นะเห็นไหมถูกต้อง ตามเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการเลย ดังนั้นสรุปครั้งหนึ่ง จำนวน นี้ คือ หกสิบแปด นักเรียนลองทำความเข้าใจดูนะครับ